โจทย์บอกว่านะคะถ้า f(n นะตัวนี้เป็นลักษณะ เป็นความหมายของฟังก์ชันนะคะฟังก์ชันถ้าใส่ค่า n ลงไปในฟังก์ชันจะถูกกระทำแบบนี้ แล้วถามว่า สี่ เอฟ สิบ นะคะ บวก สิบ เอฟ สี่ มีค่าเท่าไหร่ นะคะตัวนี้ก็คือให้เราแทนค่า สิบ ลงไปแทน n นะคะแล้วก็มาคูณด้วย สี่ แล้วบวกกับ นะแทนค่า สี่ ลงไปในชุดนี้ แล้วก็มาคูณด้วย สิบ และเอามาบวกกันนะคะ อ่ะตอนแรกคือ เอฟ สิบ ก่อนนะ เอฟ สิบ ก็คือแทนค่า สิบ ลงไปแทน n ทุกตัวเลยนะคะ สิบ บวก หนึ่ง factorial ส่วน สิบ บวก สอง factorial คูณกับ สิบ factorial สิบ ลบ หนึ่ง factorial นะฮะ สิบ บวก หนึ่ง factorial ก็คือ สิบเอ็ด factorial สิบ บวก สอง คือ สิบสอง factorial คูณกับ สิบ factorial ส่วนด้วย เก้า factorial ตรงนี้เวลาที่เราคูณนะคะ อ่ะเราต้องการอะไร ต้องการตัดให้มันมากที่สุดนะคะ อย่างนี้ก็คือ สิบเอ็ด fact ส่วนด้วย สิบสอง คูณด้วย สิบเอ็ด fact ใช่ไหม อ่ะแล้วก็คูณด้วย สิบเอ็ด อ๋อ โทษที อันนี้ก็คือ สิบ นะฮะ คูณด้วย เก้า fact ส่วนด้วย เก้า fact การที่เราจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้จะทำให้เราตัด ตัดทิ้ง นะคะแล้วมันก็จะได้ค่าออกมาคือ สิบ ส่วน สิบสอง ตัวนี้คือเราหาค่าของ เอฟ สิบ นะคะทีนี้ถ้า สี่ เอฟ สิบ ล่ะ ดังนั้นนะคะ สี่ เอฟ สิบ ก็คือ สี่ คูณด้วย สิบ ส่วน สิบสอง นะคะตัวนี้ก็ สาม นะคะตัดกันได้ สาม ก็คือ สิบ ส่วน สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้แล้วชุดนี้คือ สิบ ส่วน สาม นะคะเสร็จแล้วต่อไปคือ เอฟ สี่ นะคะหา เอฟ สี่ คือเราก็จะแทนค่านะคะลงไปในฟังก์ชัน สี่บวกหนึ่ง factorial ส่วน สี่บวกสอง factorial คูณกับ สี่ factorial ส่วนด้วย สี่ลบหนึ่ง factorial นะคะมีค่าเท่าไหร่ สี่บวกหนึ่งก็คือ ห้า fact ส่วนด้วยอะไร สี่บวกสองก็คือ หก fact นะคะคูณกับ สี่ fact ส่วน สาม fact นะซึ่งก็คืออะไร ห้า fact ส่วน หก คูณ ห้า แฟก นะคะคูณด้วย สี่ คูณ สาม แฟก ส่วน สาม แฟก แล้วเราก็จะตัด ห้า แฟกทิ้ง สาม แฟกทิ้ง ก็จะเหลือ สี่ ส่วน หก อันนี้คือ เอฟ สี่ แล้วเขาต้องการหา สิบ เอฟ สี่ ก็คือ เพราะฉะนั้น สิบ เอฟ สี่ ก็คือเอา สิบ คูณเข้าไป ก็จะได้ว่า สิบ คูณด้วย สี่ ส่วน หก นะคะเราก็ทอนมันลงมา มันก็คือ ยี่สิบ ส่วน สาม นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ ส่วน สาม แล้วจากนั้นเราก็จะเอา สอง ตัวนี้มาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สี่ นะคะ ที่เขาต้องการหาคือ สี่ เอฟ สิบ บวกด้วย สิบ เอฟ สี่ เท่ากับเท่าไหร่ นะคะสิบ สิบ ส่วน สาม บวก ยี่สิบ ส่วน สาม ซึ่งก็คือ สามสิบ ส่วน สาม หรือทอนกันแล้วก็จะเป็น สิบ เป็นคำตอบ นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า สิบ ค่ะ